เลื่อนอีกแล้วนะครับล่าสุดสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับและจะมีคู่ไหนที่โดนเลื่อนกันบ้างเนี่ยนะฮะไปติดตามกันใน SportGuideNews ครับ SportGuide News วันนี้นะครับมาเล่าข่าวให้ฟังนะครับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับล่าสุดเนี่ยนะครับมีการรายงานออกมาว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษตัดสินใจเลื่อนแมตช์การแข่งขันถึง2แมตช์นะครับในสุดสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยนัดประชุมกันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตัดสินใจว่าการแข่งขันในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเนี่ยจะมีการดำเนินต่อไปไม่มีการหยุดชั่วคราวแต่อย่างใดนะครับหรือว่าพูดง่ายๆคือ Boxing Day เนี่ยยังเตะต่อไปซึ่งผู้บริหารจาก 20 สโมสรเนี่ยก็เข้าร่วมการหารือถึงการเลื่อนการแข่งขันนะครับหรือว่าหยุดเป็นการชั่วคราวเพื่อจะลดความกดดันที่นักเตะเนี่ยนะครับจะต้องเจอกับปัญหาการระบาดรอบล่าสุดนะฮะกับโควิด -19 และกลายเป็นว่าสโมสรส่วนใหญ่เห็นพ้องต้องกันว่าควรจะต้องมีการแข่งขันนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าสโมสรส่วนใหญ่ที่ว่าเนี่ยมันมีสโมสรไหนบ้างฮะไม่มีการบอกออกมานะครับอย่างไรก็ตามนะครับสุดท้ายพรีเมียร์ลีกก็ต้องพิจารณาเรื่องการแข่งขันอยู่ดีนะครับเนื่องจากว่าผลตรวจที่เป็นบวกภายในทัพของลีดส์และวัตฟอร์ดนะครับทำให้ทั้งสองทีมนั้นนะครับไม่มีนักเตะมากพอที่จะลงเล่นในเกมสุดสัปดาห์นี้ครับลีดเองนะครับจะต้องพบกับลิเวอร์พูลครับในขณะที่ทางด้านของวัตฟอร์ดนะฮะจะต้องเจอกับวูฟแฮมตันซึ่งสุดท้ายนะครับ2แมตช์นี้ก็ต้องโดนเลื่อนออกไปอยู่ดีครับพรีเมียร์ลีกก็แถลงง่ายๆนะครับบอกว่าวัตฟอร์ดนะครับยังมีนักเตะไม่เพียงพอต่อการลงสนามลีดเองก็เช่นเดียวกันนะฮะก็ไม่รู้ว่าเกณฑ์วัดคืออะไรนะฮะแต่ว่าเอาเป็นว่าเลื่อนแล้วจ้ะสำหรับ2เกมนี้พอพูดถึงเรื่องนี้มันก็มีอีกหลายทีมนะฮะที่เขาไม่เห็นด้วยกับการลงแข่งขันต่อนะครับสตีเวนเจอราร์ดเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับสตีเวนเจอราร์ดเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมของแอสตันวิลล่าอยู่ณเวลานี้ครับซึ่งเขายอมรับว่าสถานการณ์ระบาดของโควิด -19 ตอนนี้มันทำให้ลูกทีมของเขาเนี่ยนะฮะรู้สึกไม่ปลอดภัยก่อนหน้านี้นะครับเฮนโดก็เคยออกมาพูดแล้วนะครับว่าไม่มีใครห่วงใยนักเตะเลยไม่มีใครสนใจเลยว่านักเตะจะเป็นยังไงสนใจแต่ภาคของธุรกิจแล้วมันก็จะส่งผลให้มันเป็นโดมิโนแล้วก็ล้มกันไปในระยะยาวนะครับซึ่งเจอราร์ดเองเนี่ยนะครับก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เหมือนกันนะครับเจอราร์ดบอกว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเจอสถานการณ์ที่หนักมากมีนักเตะคนหนึ่งไม่กล้าลงมาจากรถยนต์ของตัวเองเพราะเขามีอาการเขามีครอบครัวตัวน้อยและคุณก็จะต้องโคตรจะเข้าใจถึงมุมมองต่อสถานการณ์ของเขาเลยนะเวลานั้นเขามีครอบครัวที่มีลูกเล็กมันเป็นช่วงเวลาคริสต์มาสและนี่คือสถานการณ์ที่ทุกคนประสบกันอยู่ไม่มีใครอยากติดเชื้อไวรัสหรอกนะครับทุกคนอยากปกป้องครอบครัวของตัวเองนี่คืองานของเราและสิ่งสำคัญที่สุดของคุณก็คือการปกป้องครอบครัวผมว่าตรงนี้มันเคลียร์มากๆต้องขอบคุณที่เขาเข้ารับการตรวจและหลังจากนั้นเขาก็ไม่ติดแต่ว่านักเตะคนนี้คงไม่พร้อมที่จะให้ผมเลือกลงสนามในวันนั้นนี่คือสถานการณ์เล็กๆที่คนอื่นมองไม่เห็นเรามีภาระใหญ่หลวงในการรับฟังนักเตะและจัดการกับทุกสถานการณ์ที่เข้ามาหานี่คือสตีเวนเจอราร์ดนะครับซึ่งก็พูดถึงความห่วงใยถึงนักเตะนะฮะว่าโควิดเนี่ยมันทำให้มีข้อจำกัดบางอย่างในการเลือกทีมลงเล่นเหมือนกันนอกจากที่ว่า สภาพร่างกายของเขาไม่พร้อมแล้วเนี่ยสภาพจิตใจของบางคนเนี่ยก็ยังไม่พร้อมจะลงสนามเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เมื่อเจอราร์ดโดนถามถึงคอมเมนต์ของเฮนเดอร์สันเนี่ยเจอราร์ดตอบว่าผมเคารพความคิดเห็นของเฮนโดอย่างเต็มที่เลยครับผมคิดว่าเรื่องนี้มี2ด้านชัดเจนว่าเป็นสวัสดิภาพของนักเตะจากโควิดผมคิดว่าทุกคนในชีวิตปกติทั่วไปก็กำลังรับมือและปกป้องชีวิตตัวเองและครอบครัวอยู่เสมอแต่จากมุมมองฟุตบอลเนี่ยฟุตบอลเองก็พยายามรับมือกับสถานการณ์ยามที่คุณมีเกมการแข่งขันในวันที่ 26 และ 28 ธันวาคม 2 เกมภายในช่วงเวลาสั้นๆจากมุมมองของวงการฟุตบอลเนี่ยผมว่าคุณเองก็ย่อมต้องที่จะเป็นห่วงสวัสดิภาพของนักเตะเอาไว้ด้วยดังนั้นการพยายามจัดการและก็รับมือกับทั้งสองสถานการณ์คือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ณตอนนี้แต่เราก็จะพยายามปกป้องนักเตะให้ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ครับเจอราร์ดก็พูดออกมาแบบนี้นะครับก็เอาง่ายๆว่าเห็นด้วยกับเฮนโดเลยครับเรื่องที่ไม่มีใครสนใจสวัสดิภาพของนักเตะเลยแล้วก็ในเมื่อพรีเมียร์ลีกตัดสินใจว่าจะต้องลงเล่นเขาก็ทำเต็มที่แต่ก็บอกเหมือนกันว่ามันเป็นปัญหามากๆนะทั้งในสภาพจิตใจและก็สภาพร่างกายครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าพรีเมียร์ลีกทำไมถึงไม่เลื่อนเตะแต่ว่าถ้าหาเหตุผลดีๆสักข้อหนึ่งเนี่ยนะฮะมันคงเป็นเรื่องของตารางการแข่งขันที่มันอาจจะยัดเยียดแล้วก็แน่นเกินไปรวมถึงการถ่ายทอดสดนะฮะที่มันมีมูลค่าและก็สิทธิ์มหาศาลแต่สุดท้ายคุณก็ต้องเลื่อนอยู่ดีแล้วก็ต้องเลื่อนแบบขยักขย่อนไปแบบนี้ซึ่งผมก็ดูแล้วเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นการแก้ปัญหาไปทีละจุดทีละจุดทีละจุดแต่อย่าลืมนะครับว่าต้นตอของปัญหาเนี่ยมันคือการระบาดที่คุณไม่สามารถหยุดยั้งได้ถ้าคุณไม่สามารถห้ามการพบเจอกันของนักเตะที่มีโอกาสติดเชื้อโควิดกับนักเตะที่ไม่รับเชื้อโควิดมาก่อนการแพร่ระบาดมันก็จะวนลูปอยู่แบบนั้นแหละครับเพื่อนๆคิดไงกับเรื่องนี้ครับควรจะหยุดเตะก่อนแล้วค่อยกลับมาเตะกันใหม่หรือว่าเลยตามเลยครับเตะกันไปเลยเอาให้จบกันไปมีแข้งคนไหนไม่พอก็พักกันไปเท่าเทียมกันไปแต่คำถามมันคือมันเท่าเทียมกันจริงๆเหรอครับมันแฟร์กันจริงๆหรือเปล่าผมว่าเรื่องนี้แฟนเชลซีรู้ดีเลยแหละครับและนี่คือทั้งหมดของ SportGuideNews ครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เกมเองและ SportGuideNews ด้วยนะครับจะมีพี่ป๊อปวีรพลและผมเนี่ยนะฮะคอยสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาเล่าข่าวฟุตบอลให้ฟังกันอย่างต่อเนื่องครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ